You know, we'd already be there if Roman wasn't driving Fort Knox on wheels.
You see me shining, baby.
สิบสาม ท่ายากโรมัน เพียร์ซ เปล่งประกายจ้าไม่เหมือนใคร หากจะพูดถึงตัวละครผิวสีที่คอยสร้างสีสัน คอยแย่งซีนให้เกิดเสียงหัวเราะในภาพยนตร์ Fast and Furious มาตลอดตั้งแต่ Too Fast Too Furious คงหนีไม่พ้นกับไทริส กิบสัน ผู้รับบทโรมัน เพียร์ซ สายกลางจอมฮาที่มีคารมด้นสดสุดพริ้วไหวไหลลื่นได้ทุกสถานการณ์ และยังเป็นเพื่อนคู่ซี้ตีนผีมหากาฬของไบรอัน โอคอนเนอร์อีกด้วยและตัวละครโรมัน เพียร์ซก็ยังได้มามีบทบาทอย่างต่อเนื่องใน Fast Five ในปี สองพันสิบเอ็ด Fast หก ปี สองพันสิบสาม Fast เจ็ด ปี สองพันสิบห้า Fast แปด ปี สองพันสิบเจ็ด และ เอฟ ไนน์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และภาคล่าสุดอย่าง Fast สิบ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ซึ่งถ้าบทโรมัน เพียร์ซจอมช่างจ้อนี้หายไป คงไม่ต้องบอกนะคะ ว่าหนัง Fast จะขาดเสียงหัวเราะไปขนาดไหน ยิ่งถ้าได้ปะทะคารมคู่กับเทสและฮาน บอกได้เลยค่ะว่าต้องฮามากๆแน่นอน
เมื่อไรแกจะเอารถไปคืนปู่แกวะเนี่ย
ก็เมื่อแกเอาแจ็คเก็ตตัวนี้ไปคืนทวดแกนั่นแหละ
<laughs> อืม
อืม
หวัดดีเว้ย
ไงวะ
แต่แหวนคงต้องเพชรเม็ดใหญ่หน่อยนะ ดูท่าทางเจ้าหล่อนจะมาตรฐานสูงอยู่ แต่ถ้าเพชรเม็ดไม่ใหญ่ ก็ต้องไปใหญ่ที่อื่นแทน แกเข้าใจใช่ไหม
มิน่าบรรดาแฟนนายถึงใส่เพชรเม็ดเป้ง
<laughs>
โดยโรมันเองจะสนิทกับไบรอันมากที่สุด ซึ่งก็ต้องขอเล่าเท้าความ ย้อนไปถึงความไม่ลงรอยกันของเพื่อนซี้คู่นี้ ก่อนจะมาเคลียร์ปมในใจกันใน Too Fast Too Furious ว่าก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมโรมันถึงได้แค้นเคืองไบรอัน ขณะที่ต้องขอชกหน้าทันทีที่เจอหน้ากันเลยทีเดียว
กัดกันแล้วไง
โดยโรมัน เพียร์ซ เป็นเพื่อนวัยเด็กของไบรอันที่เติบโตมาด้วยกันที่บาสโต แคลิฟอร์เนีย ซึ่งเขาได้เจอกับไบรอันเป็นครั้งแรกในสถานกักกันเยาวชน ก่อนที่ทั้งคู่จะต่างเลือกเดินกันคนละเส้นทาง ไบรอันไปเข้าโรงเรียนตำรวจ สองเดือนหลังไบรอันเรียนจบ โรมันกลับโดนจับในข้อหาขโมยรถ และต้องติดคุกนาน สาม ปี ซึ่งหลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัวออกมา โรมันเองก็ยังคงต้องติดทัณฑ์บน และต้องถูกใส่อุปกรณ์ติดตามที่ข้อเท้า จนทำให้เขาไม่สามารถอยู่ห่างจากรถบ้านตัวเองได้ในระยะเกิน หนึ่งร้อย หลา ขณะที่ไบรอันเองก็ไม่เคยรู้เรื่องที่โรมันถูกจับและติดคุก และไม่ยอมที่จะช่วยเหลือตน โรมันจึงได้แต่โทษไบรอันมาตลอดว่า ไบรอันเป็นตำรวจไปซะแล้ว
แล้วแกก็เลิกโทษฉันสักที ความผิดแกเอง โรมันเพียสต้องหัดรู้จักรับผิดชอบการกระทำของตัวเองซะบ้าง
คนอย่างแกต้องไปลงนรก
คนอย่างแกต้องกลับบาสโต
ถ้ากลับฉันก็กลัวแกสิ
โรมัน เพียร์ซมักจะมีบุคลิกช่างจ้อ จอมโวยวาย เจ้าคารม มีมุกฮาไหลลื่นแถได้ทุกสถานการณ์ จนเป็นที่จดจำของคนดูอย่างเราๆ รวมถึงฉากแอคชั่นเท่ๆ มาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละครหลักอย่างดอมและไบรอัน แต่ถ้าขาดโรมันไป หนังคงขาดสีสันความฮาไปอย่างมากเลยล่ะค่ะ โชคดีนะคะที่ใน Fast สิบ เขาคนนี้ยังได้กลับมาเปล่งประกายในแบบโรมัน เพียร์ซ ให้เราชาว เอฟ ซี ได้ชมกันอย่างแน่นอนวันนี้แอดก็เลยขอถือโอกาส รวบรวมเอาฉากท่ายากของโรมัน เพียร์ซ จากทุกภาคมาให้ได้ชมกัน หวังว่าชาว เอฟ ซี คงจะถูกใจกันนะคะ
อือฮึ
อืม
กินก่อนเป็นคนสวด
แกเลย
กดเว้ยกดประจำบ้าน
โชว์เก๋าพุ่งเสยคู่แข่งลอยละลิ้ว
อ้าเฮ้ย ไอ้ที่ขับมอนติคาร์โลน่ะเหรอ
ใช่นั่นแหละ
ถือเป็นฉากเปิดตัวของตัวละครโรมัน เพียร์ซเลยก็ว่าได้ ในการโชว์ฟอร์มซิ่งรถ เชฟโรเลต มอนติคาโร ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หมายเลข หกสิบแปด ประจันหน้าซิ่งพุ่งใส่รถคู่แข่งจนพลิกคว่ำไปหลายตลบ ขณะที่ไบรอันเองยังต้องพูดอวยให้เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ บิลกินฟังเลยว่า
น่านทักษะมันแน่นปึก
อือฮึ
แล้วมันก็บ้านรกแตก บ้าในทางดี
แต่ประวัติของโรมันก็ไม่ใช่ขี้ๆนะคะ แบบที่เจ้าหน้าที่บิลกินบอก
เคยติดคุกมาแล้วสามปี ตอนนี้ยังติดทัณฑ์บนออกจากบ้านได้ไม่เกินร้อยหลาด้วยซ้ำไป
ซิ่งไปบรรเลงยกนิ้วใส่ไบรอัน เป็นอีกฉากที่โรมันซิ่งรถ Mitsubishi Eclipse จี ที เอส Spider ปี สองพันสาม มาขนาบข้างรถ Mitsubishi Lancer Evo เจ็ด ของไบรอัน พร้อมบรรเลงโชว์ลีลาท่ายาก ชูนิ้วกลางควงสว่านใส่ไบรอันแบบชิวๆ ทำเอาไบรอันถึงกับต้องขอโชว์เอาคืนด้วยท่านี้ ทำเอาโรมันถึงกับต้องอุทานขึ้นมาว่า
บ้าเหรอ ไงโรมท่านี้พอไหวไหมวะเพื่อน
ชิโอ
เสมือนนึกไม่ถึงเลยว่าตัวไบรอันเองจะพัฒนาเทคนิคฝีมือที่เหนือชั้นกว่าตัวเขาไปซะแล้ว ปล่อยพลังกล้ามชกกระจกเฟอร์รารี่ ฉากที่ไบรอันและโรมันเพียสได้แทรกซึมปลอมตัวไปเป็นนักซิ่ง แข่งกับรถซิ่งคนอื่นๆ เพื่อที่จะได้เป็นนักซิ่งส่งของของเจ้าพ่อขายยารายใหญ่แห่งไมอามี่ คาร์เตอร์เวอร์โรน โดยเงื่อนไขที่ว่าใครที่สามารถไปเอาซองใส่ของที่อยู่ในรถ เฟอร์รารี่ สามหกศูนย์ Spider ปี สองพัน ได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะ และก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ไบรอันและโรมันเป็นทีมแรกที่ไปถึงตัวรถเฟอร์รารี่ได้ก่อน งานนี้โรมันก็ไม่รอช้า รีบถอดเสื้อออกมาพันไว้ที่กำปั้น พร้อมพุ่งชกไปที่กระจกเต็มแรง แต่ที่ไหนได้กลับเป็นโรมันเสียเองที่หน้าแตกหมอไม่รับเย็บแบบนี้
ติ๊งตอง แต่ไปโชว์กล้ามนะไอ้ตูด
อิจฉานะสิ
ได้ทีปล่อยมุกที่นั่งดีดตัว อีกฉากที่โรมันได้ทำเนียนชวนสมุนของคาร์เตอร์โวโรนขณะที่อยู่ในรถ Dodge Challenger ปี เจ็ดสิบ ก่อนที่จะปลดที่นั่งรัดเข็มขัดออก พร้อมจับหัวสมุนของโวโรนโขกกับแผงคอนโซลรถจนมึน ก่อนจะกดปุ่ม N O S ที่ถูกดัดแปลงมาให้เป็นที่นั่งดีดตัวทำเอาถูกอกถูกใจโรมันเพียสเป็นที่สุด แถมยังรีบวอไปคุยใส่ไบรอันแบบนี้
โอ้คุณโอคอนเนอร์จัดการเรียบร้อยมันเด้งไปแล้ว ไปเจอกันที่จุดนัดเร็วๆด้วยนะ ได้กันเลยเพื่อนยาก
ผมเจ้าหน้าที่พิเศษโอคอนเนอร์
เออสวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่พิเศษโอคอนเนอร์สำนักงานสืบสวนกลางสหรัฐครับ
ในบัตรผิวขาวนี่
อ๋ออาบแดดนะครับ ผิวเลยไหม้ไปหน่อย
เป็นอีกฉากที่โรมันต้องโชว์ skill คารมด้นสดที่พริ้วไหว ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษโอคอนเนอร์สำนักงานสืบสวนกลางสหรัฐเพื่อนำเอากล่องหลักฐานมาขอฝากที่กรมตำรวจรีโอบราซิล
ไม่ได้
คือผมรู้ว่ากฎต้องเป็นกฎผมซูฮกแต่แค่ตรวจดูแหมนี่ดูเหมือนกูจะเล่นกล้ามนะเนี่ยเล่นน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะสามร้อยสามร้อยห้าสิบ <laughs> เออเอาละสิเออ เนี่ยกล่องหลักฐาน ไม่มีปัญหาผมรับประกัน ขอบคุณมากเลยที่สละเวลาให้ ให้ตายถ้าไม่มีกระจกกูจะเหนียวให้หน้าหงายโชคดีของมึงที่มีกระจก
โดยภายในได้ซ่อนรถบังคับติดกล้องเอาไว้ เพื่อที่จะให้เทสสามารถรู้ได้ว่าตู้เซฟเก็บเงินของเจ้าพ่อขายยาเฮอร์นันเรเยสเป็นแบบไหน และเป็นรุ่นอะไร ซึ่งงานนี้โรมันเองก็ใช้คารมสุดพริ้วชวนคุยจะสามารถฝากกล่องหลักฐานเข้าไปในห้องเก็บตู้เซฟได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าจะถูกต้อนซะจนมุมก็เถอะ ซิ่งเนียนเป็นตำรวจช่วยเคลียร์ทางงานนี้โรมันที่ได้ปลอมตัวในชุดยูนิฟอร์มตำรวจบราซิล อยู่ในรถ Dodge Charger แอล เอ็กซ์ ก็ได้โชว์ skill ท่ายาก ชนรถตำรวจที่กำลังไล่ล่าดอมและไบรอันที่กำลังซิ่งรถ Dodge Charger เอส อาร์ ที แปด ปี สองพันสิบ หนีอยู่ด้านหน้า โดยการเบียดรถตำรวจให้เสียหลักพุ่งชนเข้าข้างทางไปหมดแบบนี้ ชนิดที่ไม่มีคำว่าพลาดเลย ได้เวลาโดดหนีรถถัง
ใครทำอะไรสักอย่างสิเว้ยรถถังกำลังงับตูดกูอยู่เนี่ย
ฉากที่โรมันได้ซิ่งรถฟอร์ดมัสแตงปี หนึ่งเก้าหกเก้า ไปเป็นเป้าล่อรถถังของโอเวนชอว์และในขณะจวนตัวที่กำลังถูกรถถังไล่บี้ตูดอยู่ โรมันเองก็ได้ออกมาจากรถฟอร์ดมัสแตงพร้อมนำเอาสลิงไปคล้องติดไว้ที่กระบอกปืนรถถัง ก่อนที่จะโชว์ท่ายาก โดดลอยกลางอากาศแบบท่าปลาดาว มาเกาะที่หลังคารถฟอร์ดเอสคอร์ตมาร์ควันของไบรอัน จนรอดมาได้อย่างเฉียดฉิว ก่อนที่รถฟอร์ดมัสแตงปี หนึ่งเก้าหกเก้า จะโดนรถถังวิ่งทับบดขยี้ไม่เหลือชิ้นดี และด้วยฝีมือของโรมันก็ทำให้แผนการหยุดยั้งรถถังในครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี พระเอกกลับมาแล้วครับ
พระเอกกลับมาแล้วครับ
ฉากที่ดอมและแรมซี่ที่กำลังอยู่ในรถ Dodge Charger อาร์ ที ปี เจ็ดสิบ ที่ถูกเทสดัดแปลงใหม่เป็นเวอร์ชันออฟโรดกำลังถูกรถ Fast Attack Vehicle ของเด็กกาดชอชน เพื่อให้ตกริมผา และในวินาทีที่จวนตัวนั้นเอง โรมันก็ได้โชว์ท่ายากซิ่งรถเชฟโรเลตคาเมโรปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ทะยานมาจากไหนไม่รู้ มาชนท้ายรถเด็กกาดชอจนเสียหลัก ก่อนที่ดอมจะร่วมประสานชนซ้ำไปอีกดอก จนรถเด็กกาดชอเสียทีพลิกคว่ำตกหน้าผาไปเองหลายตลบเปล่งประกายจ้าแบบโรมันเพียส
ที่นายถนัดสุด
แล้วสิ่งนั้นคือ
ก็เปล่งประกายจ้าแบบที่โรมันเพียสเท่านั้นที่ทำได้
ฮ่าฮ่า ค่อยพูดเข้าหูหน่อย
เป็นฉากที่ดอม ไบรอัน เลตตี้ แรมซี่ เทส และโรมัน ต้องเข้าไปที่ตึกทาวเวอร์หนึ่งในงานปาร์ตี้ของเจ้าชายจอร์แดน มหาเศรษฐีเพื่อไปนำเอาชิปตาเทพที่ซ่อนอยู่ในไดควบคุมความเร็ว จากรถไลเคนไฮเปอร์สปอร์ตของเจ้าชายที่มีเพียงเจ็ดคันในโลก ที่จอดอยู่ในห้องนิรภัย ซึ่งงานนี้โรมันได้ใช้ท่ายากมุกวันเกิดสุดถนัดมาเบี่ยงเบนความสนใจของคนทั้งงาน เพื่อให้ไบรอันและดอมแอบเข้าไปในห้องนิรภัยของเจ้าชายได้สำเร็จ ในขณะนั้นโรมันเองก็ปล่อยมุกแป๊กเป็นพักๆแบบนี้
To you ฮ่าฮ่า To you ฮ่าฮ่า To you
โอ้ อยากร้องไห้หนักมาก
บางท่านไปโต๊ะบุฟเฟ่ต์แล้วสงสัยว่าเส้นยำมาม่าหายไปไหนหมด ครับ อยู่บนหัวเธอเนี่ย ขอบคุณ
ซิ่งประสานไบรอันรับส่งตัวแรมซี่ อีกฉากแห่งความชุลมุนเมื่อรถนิสสัน จี ที อาร์ ปี สองพันสิบสอง ของไบรอันที่พาแรมซี่นั่งมาด้วย พร้อมทำการเข้าแฮกตาเทพ ได้ถูกล็อกเป้าโดยโดรนพรีเดเตอร์ที่กำลังจะถูก missile ยิงใส่ จึงต้องรีบนัดกับโรมันเพื่อนซี้เพื่อทำการรับส่งตัวแรมซี่ไปยังรถอีกคัน งานนี้จึงเกิดเป็นการโชว์ skill ท่ายากประสานใจระหว่างเพื่อนซี้ drift หมุนรถเข้าหากันแบบหล่อๆ ก่อนที่รถของไบรอันจะถูกยิงจนระเบิดไฟลุกท่วม
ยิงเลย
และโรมันที่ขับรถเชฟโรเลตคาพีสปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ก็ได้พาแรมซี่ที่กำลังแฮกตาเทพหนีต่อไป เก่งแบบนี้อันดับ สิบเอ็ด ได้ยังไง อีกฉากเท่ๆที่โรมันได้ซิ่ง Lamborghini Murcielago ปี สองพันสาม สีส้มเด่นสะดุดตา ที่ถูกสมุนของไซเฟอร์ยิงจรวดใส่หวิดโดนไปอย่างเฉียดฉิว แต่พื้นน้ำแข็งที่ถูกความร้อนก็เกิดละลาย ทำให้รถ Lamborghini ของโรมันจวนเจียนที่จะตกลงไปใต้พื้นน้ำแข็ง งานนี้ร้อนถึงเท็ดต้องยิงปืนสลิงจากรถริปซอ อี วี ทู ทะลุประตูรถ Lamborghini เพื่อให้โรมันเกาะและดึงขึ้นมาพร้อมๆกัน และลากโรมันฝ่าดงกระสุนปืน จนโรมันถึงกับเหลืออด ยกประตูรัมโบฟาดใส่สมุนไซเฟอร์ ที่ขี่ snowmobile และแย่งปืนมา ก่อนจะเกิดฉากหล่อๆ โชว์ท่ายากแม่นจับวาง แจกกระสุนปืนยิงใส่แก๊ง snowmobile ไปถึง สี่ คน ประหนึ่งสายลับเจมส์บอนด์มาเองเลยนะคะเนี่ย พร้อมปิดท้ายด้วยประโยคเด็ดที่ว่า
เก่งเงี้ยอันดับสิบเอ็ดได้ยังไง
รัวปืนกลใส่ทหารนับสิบก็ยังรอด เป็นฉากเริ่มต้นของเรื่อง เอฟ ไนน์ ที่โรมันได้ถูกเหล่าทหารไล่ล่ารัวกระสุนใส่ในเขตมอนเตคินโต ซึ่งในขณะจวนตัวหลังชนฝา โรมันก็ได้พุ่งชนทหารร่วงลงไปในวิหาร ก่อนจะฮึดสู้ด้วยการนำเอาปืนกลของศัตรูมารัวยิงโชว์ skill ท่ายาก ยิงแบบไม่คิดชีวิต จะสามารถสังหารเหล่าทหารที่มาล้อมยิงตนเองได้โดยไร้บาดแผล ชนิดขนาดที่ว่าเจ้าตัวเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่ารอดมาได้ยังไงเนี่ย
นั่นอืดเละเลยเละ
เอ็งเป็นศิษย์อาจารย์ไหนวะเนี่ย
เออเออเออหลวงปู่เข็มเออ
ขอหล่ออัดหนอใส่ดาวเทียม ฉากสุดท้ายใน เอฟ ไนน์ ที่ภารกิจจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเทสและโรมัน ที่ได้ออกไปอวกาศด้วยรถพอนทิแอคฟิเอโรเพื่อหยุดยั้งการเชื่อมต่อดาวเทียมของรถ The Armadillo หรือ The Mother Trucker ที่มีอาวุธ Project Eris อยู่ภายใน ขณะที่เทสกำลังจะเปิดระบบแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อที่จะเผาวงจรดาวเทียม แต่แล้วระบบก็เกิดมาพังใช้งานไม่ได้ เพราะอาจเป็นผลมาจากแรงดันจากการปล่อยตัวทำให้สายไฟเครื่องแม่เหล็กขัดข้อง งานนี้โรมันเลยขอโชว์คำพูดคมๆหล่อๆปลุกใจเทส
ถ้าหากเราต้องตาย นี่แหละการตายแบบเหนือโลก
พร้อมนำทีมซิ่งอัดนอสพุ่งชนใส่ดาวเทียมจนระเบิดได้สำเร็จ ก่อนจากกันไปมาช่วยบอกแอดกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า ชอบท่ายากท่าไหนของโรมันเพียสมากที่สุดและเพราะอะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ
สาวๆรู้ดี ว่าจุดแข็งฉันอยู่ไหน ตอนเนี้ยขนาดยืนเยี่ยว ฉันยังต้องใช้ครีมคีบออกมาเลย
ไม่ต้องบ่นเจาะลึกขนาดนั้นก็ได้นะ
ก็มันหดไปจริงๆนี่
อ่ะอ่ะดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปแวะกด subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน subscribe โล่เงินต้องมาแล้วจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ และแล้วทางช่อง Heroes Character and Toys ของเราก็ได้เปิด TikTok เป็นของตัวเองแล้วค่ะ แอดฝากชาว เอฟ ซี ที่น่ารักไป Follow กดติดตามกันไว้อีกหนึ่งช่องทางกันนะคะทุกคน
เดียวที่เขียนแล้ว
ว่า
เป็นภาษารัสเซียมันเขียนว่า no quack so slack wo whack so slack slack swag พอแปลออกมาว่าเท
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.